มังงะ Vlog คลิปนี้จะเป็นการพาทัวร์ร้านหนังสือใจกลางกรุงเทพแบบจัดเต็ม ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะเดินทางไปร้านมังงะ 2 ร้านด้วยกัน นั่นก็คือร้านอนิเมะที่ MBK แล้วก็คิโนคุนิยะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เดินมากันที่ MBK ก่อนอันดับแรก ช่วงที่ผมมาเนี่ยมันมี Pop up store ของ Spy x Family ด้วยนะ คลิปนี้ผมก็เลยจะพาทุกคนเนี่ยไปดูด้วยว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปนะครับ ผมเดินไปเจองานงานหนึ่งครับทุกคน นั่นก็คือ งานหนังสือ Y Book Fair นั่นเอง ไหนๆก็มาเจองานนี้แล้วนะ ผมก็เลยว่าจะเดินเล่นสักหน่อยนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยได้ดูบรรยากาศคร่าวๆของงานนี้กัน ซึ่งจริงๆแล้วผมก็คงไม่ได้ซื้ออะไรหรอกนะ เน้นมาเดินดูหนังสือเอา feel เฉยๆนะฮะ บรรยากาศเนี่ยก็ถือว่าคึกคืนเลยนะ เห็นแบบนี้แต่รอบนอกเนี่ยมีคนนั่งอ่านหนังสือกันเต็มเลยนะครับ ใครเป็นสายวายที่มางานหนังสือนี้เนี่ยก็มารายงานตัวกันได้นะครับผม ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกของสะสมน่ารักน่ารักนะครับ พวกพวงกุญแจจุกจิกนะ แล้วก็สติกเกอร์อะคริลิกต่างๆ ของจุกจิกแบบเล็กๆน่ารักน่ารักเลย ตัดภาพมาอีกทีเดี๋ยวเราไปเดินร้านอนิเมะกันเลยดีกว่า และนี่ฮะทุกคนผมเห็นร้านนี้แล้วนึกถึงคุณโอ๊ตกับคุณพีจีเลยนะ เขาทั้งสองคนเนี่ยเคยมาถ่าย vlog ที่ร้านนี้แล้วด้วย อันนี้โคตรเท่ครับ Haikyuu The Movie เรื่องนี้เนี่ยผมดูไปแค่ไม่กี่ตอนเองนะ ส่วน Movie อันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ดูนะครับ ไว้ถ้าผมว่างผมคงต้องไปดูสักรอบแล้วนะ หน้าร้านอนิเมะมีโซน figure ดอยมาขายด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ตามสไตล์ผมครับต้องขอแวะดูสักหน่อย ตรงนี้ฮะเป็นโซนของดอยเลย นี่เลยตัวนี้ครับ ดอยเสาหลักเพลิงนะโคตรเท่นะครับ ราคาก็ 1,400 บาทถ้วนนะ ส่วนตัวนี้ดอยมารินจางสุดน่ารัก ราคาก็ 1,400 บาท ส่วนตัวนี้รู้เรื่อง และนี่ก็คือบรรดาดอยต่างๆนะครับ ใครสายสะสมดอยเนี่ย น่าจะถูกใจกันนะ โอเคไป หลังจากเดินดูแวะนู่นแวะนี่มาแล้วนะครับ อันนี้นี่น่าจะเป็นเกมนะใช่ไหม สวยดีนะครับ และตอนนี้เราอยู่กันที่อนิเมะสาขา MBK หนังสือออกใหม่ต่างๆ ช่วงวันที่ผมมามังงะที่แถมโปสการ์ดสุด Exclusive จะมีประมาณนี้เลยครับทุกคน Witch Watch เล่ม 6 หน้าปกเล่มนี้สีสวยๆนะ นี่มีโปสการ์ดด้วย เรื่องนี้เนี่ยผมเคยซื้อมาอ่านนะครับทุกคน แต่ตอนนั้นเนี่ยมันออกช้าไปหน่อย ผมเลยเลิกตามไปแล้วนะ แล้วก็นี่มี box set ขายด้วยนะ คางูยะ เซนเซย่าก็มี แล้วก็มี box set ของค่ายเด็กด้วย สลามปกพิเศษเล่ม 3 ถึง 21 จากทางอนิเมตนะครับ ก็มี reprint ครบๆแล้วสวยๆเลย น่าจะครบนะ เรื่องนี้ก็มีอนิเมะแล้ว เกิดใหม่เป็นองค์ชายอันดับที่ 7 นะครับ แต่ผมยังไม่ได้ดูเลย เมื่อกี้เกิดใหม่เป็นองค์ชายใช่ไหมอ่ะต่อด้วยอันนี้เลย เกิดใหม่เป็นลูกโอชิแบบ special set ตอนนี้เนี่ยอนิเมะซีซั่น2มาแล้วนะ อ่ะ อันนี้ก็ของค่าย First Page Pro พวกเล่มพิเศษหอมๆเลยนะ ปกพิเศษทั้งหลาย ใครกำลังตามหาโปสการ์ดอยู่เนี่ยของซากาโมโตะเล่ม 6 นะครับ มาจัดได้ครับที่นี่ ผมเช็คแล้วเหลือเพียบนะ เหลือทุกเล่มเลย แล้วทำไมโปสการ์ดเหลือเล่ม 6 เล่มเดียวเนี่ย ตัดภาพมาอันนี้เกมอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าดีไซน์สวยมากนะ มันชื่ออะไรนิกกี้เหรอ ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ นี่ตัวนี้คือดีงามทุกคน แจ่มแมว สายสะสมเชนซอแมนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพวกพวงกุญแจอะไรงี้ เดี๋ยวไว้มีกิจกรรมอะไรสักอย่าง ผมจะซื้ออะไรพวกนี้เนี่ยไปจัดกิจกรรมแจกคนที่เป็นสมาชิกช่องผมนะ แต่เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนว่าจะซื้อเรื่องอะไรดีหรือว่าของอะไรดีนะครับ นี่แต่อะคริลิกอันนี้ครับผมราคาแอบแรงเวอร์ โซนของมังงะญี่ปุ่นดราก้อนบอลเล่มแบบ big book นะ สีแดงตัวเล่มนี่ดูดีเลย เรื่องนี้เนี่ยผมคุ้นๆว่ามี LC ในไทยแล้วนะครับ ใช่ไหมทุกคน แต่ผมไม่ชัวร์นะว่าค่ายไหนได้ไปนะครับ น่าจะนกย่างไหม หรือสยาม หรือลักพิมพ์นะ เออผมไม่ชัวร์เหมือนกัน นี่เรื่องนี้ทุกคนหน้าปกแอบน่าสนใจนะ แต่เรื่องอะไรไม่รู้นะครับ มาดูลายเส้น photobook ฮานาโกะคุงกันนะฮะ ผมชอบลายเส้นกับโทนสีเรื่องนี้มาก ลายเส้นมันมีความเป็นเอกลักษณ์แบบผมดูจากดาวอังคารแล้วเนี่ย รู้เลยนะว่าเรื่องนี้นี่แหละฮานาโกะ อันนี้ก็น่าจะเป็น photobook เหมือนกันนะ ฉลองครบรอบ 30 ปีดราก้อนบอล บอกเลยว่าเล่มเนี่ยโคตรใหญ่ทุกคน หลังจากเดินที่อนิเมะเสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะพาทุกคนไปเดินดู Pop Up Store ของ Spy X Fam สักหน่อยนะครับ ไหนๆก็มาวันที่ยังมีงานอยู่นะครับ เผื่อเพื่อนๆบางคนเนี่ยอยากมาแต่ไม่ได้มานะ ก็ไปเดี๋ยวผมขออาสานะครับ เป็นไกด์พาทัวร์ในคลิปนี้เอง เก็บข้าวเก็บของสะพายกระเป๋าแล้วออกเดินทางตามผมมาเลยฮะ ทริปนี้นี่ไกด์ไซโยจะพาทุกท่านนะครับ เดินทางสู่โลกของ Spy X Family ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลย วาร์ปมาที่งานเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยเดินหาตั้งนานนะ หายากมาก กว่าจะเจอนะครับ เล่นมาจากซันริมสุดของตัวห้างเลยนะ ผมเนี่ยเดินวนอยู่ชั้น 4 ประมาณ 2 รอบได้ แต่ตอนนี้ผมเจอแล้วไปครับ เข้างานไปดูกัน นี่นะฮะ บรรยากาศของงาน Pop Up Store ก็จะมีฉากต่างๆนะครับ ตัวละครหลากหลายฉากเลยนะ นี่แล้วก็จะมีพวกรูปต่างๆนะ เป็นกรอบรูปให้ feel เหมือนมา museum นะ แบบนิทรรศการ Spy X Fam อะไรอย่างนี้ รูปนี้มาแนวเท่นะ แม่ยอนี่โคตรเท่ครับ ผมชอบมาก โอเคทุกคนตรงส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไม่พูดบรรยายนะ เพราะว่าผมเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ดูบรรยากาศแบบเรียวๆภายในงานกันเลยนะครับ แต่ก่อนไปดูนี่ฮะ ผมขอลูบหัวน้องอาเนียสักหน่อย โซนนี้เนี่ยจะเป็นร้านขายพวกของสะสมต่างๆนะ ผมว่าใครชอบ Spy X Fam แล้วมาเดินงานนี้เนี่ย เป๋าตังแห้งทุกคนครับ ผมว่าของแต่ละอย่างนะครับ น่าหิ้วกลับบ้านมากเลยนะ แล้วก็พวก standee อะคริลิกเนี่ยสวยนะครับทุกคนสวยทุกอันเลย ผมเช็คราคาดูแล้วราคาก็โอเคอยู่นะครับ ถือว่าไม่ได้แพงมากนะเนี่ย ราคาก็ 299 บาทนะครับ ตีไป 300 ราคานี่ดีเลย แล้วถ้าเราซื้อหมดเอามาตั้งรวมกันก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ โคตรเท่ แก้วน้องอาเนีย อันนี้น่ารักนะ แต่ผมจำไม่ได้ว่ากี่บาทนะครับ นี่ครับผมไคเมนน้องอาเนีย standee น่ารักเวอร์ แล้วก็มีตัวเข็มกลัดด้วยนะ standee เนี่ยมีทั้งหมด 4 ลายนะครับ อันนี้ราคาก็อยู่ที่ 299 เหมือนกันนะ ดูหน้าน้องคือโคตรกวน เมื่อกี้ว่ากวนแล้วผมเจอตัวนี้เข้าไปกวนกว่าครับทุกคน นอกจากของชิ้นเล็กๆแล้วเนี่ยก็ยังมีพวกตุ๊กตากระเป๋าสะพายเสื้อผ้าด้วยนะ แต่ผมว่าเสื้อลายมันแบบว่าธรรมดาไปหน่อยนะ พาทัวร์ Pop Up Store ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนกว่าคลิปนี้จะลงเนี่ย ผมว่างานก็น่าจะหมดไปแล้วนะ ใครที่ไม่ได้มาก็มาดูคลิปนี้แทนได้นะ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินไปเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ แล้วเดี๋ยวไปตะลุยร้านคิโนะคุนิยะกัน นี่ B2S อันนี้เนี่ยผมมาตามหามุมมองนักอ่านพระเจ้าพิมพ์1นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมขายไปแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคน ใครที่ดูผมไลฟ์เนี่ยก็น่าจะรู้นะครับว่าทำไมผมถึงตัดสินใจขายหมดเลยนะ ไปครับทุกคนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งมุ่งสู่ร้านมังงะกัน และตอนนี้เราอยู่กันที่คิโนะคุนิยะสาขาเซ็นทรัลเวิลด์ ร้านนี้เป็นอีกร้านหนึ่งเลยนะครับ ที่เวลาผมมาแถวนี้ทีไรเนี่ยจะชอบมาเดินเล่นทุกทีนะ หลักๆผมก็จะมาเดินดูพวกมังงะออกใหม่ของทางญี่ปุ่นเนี่ยแหละ ไปเดี๋ยวไปหามังงะใหม่ๆมาอัปเดตดูกัน ตรงนี้อ๋อ เรื่องยูกิโอนะฮะ อันนี้ไม่มีอะไร นี่ครับทุกคนคากุระบาจิ เรื่องนี้เนี่ยผมทำคลิปแกะอ่านรีวิวไปเรียบร้อย แล้วก็นี่ครับเล่ม2นะ หน้าปกผมว่ามันเท่อยู่นะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าพอคลิปนี้ลงนะครับ เล่ม2ของพี่สยามเนี่ยจะออกมาหรือยังนะ เรื่องนี้ Blue Box ฮะ บอกได้เลยว่ายิ่งเล่มต่อหน้าปกยิ่งสวยขึ้นเหมือนซากาโมโตะเดย์เลย นี่มังงะ service ในดวงใจผมนะครับสเลฟตอนนี้เนี่ยทางญี่ปุ่นออกมา 15 เล่มแล้ว เรื่องนี้เนี่ยผมขอดองไว้ก่อนเลยนะ ผมเนี่ยดองไว้ตั้งแต่เล่ม 10 ต้นๆละมาดูซากาโมโตะกันบ้าง พี่รักพิมพ์เนี่ยเขาออกตามญี่ปุ่นมาติดๆเลยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยทางไทยเราเนี่ยมี 14 เล่มแล้ว เอาว่าทุกคนพี่แกช่วงหลังๆเนี่ยเขา top form จริงๆ ส่วนเล่มข้างๆนี้คือเรื่องอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่หน้าปกเนี่ยเท่จัดๆเลยนะ ของจริงเลยครับพี่ นี่ทุกคนผมเจอเล่มนี้ One Piece Yellow เฮ้ย โคตรเท่เลยนะ คือของสยามเนี่ยจะมี Red กับ Blue ใช่ไหม แต่ผมเนี่ยเพิ่งรู้มันมีแบบ Yellow ด้วยนะ สี่เล่มนี่คือแบบท้องทองนะครับ ราคา 235 บาทก็ไม่ได้แพงนะถ้าจะเก็บ แต่เดี๋ยวผมรอพี่สยาม LC มาดีกว่านะ นี่ฮะทุกคน มารินจังตัวละครหญิง god tier ในดวงใจของผม ทางญี่ปุ่นเนี่ยเล่ม 13 แล้วนะ เล่มนี้เนี่ยก็มาในธีมแบบว่าสาวหิมะใช่ไหม สวยดีนะครับ สวยดี ผมบอกเลยร้านนี้เนี่ยผมอยู่ได้ทั้งวันแบบฟินๆเลย ใครมาแถวนี้แล้วไม่รู้จะไปไหนนะครับ ลองมาร้านนี้ได้เลยนะ อีกหนึ่งเรื่องที่ผมเจอแล้วก็หน้าปกน่ารักดีนะครับ ไม่แน่ใจว่ามี LC ในไทยหรือยังนะ แต่ผมรู้สึกชอบหน้าปกมาก แบบเป็นแนวธีมแบบหิมะ โอเคไปทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูโซนอื่นกันต่อ นี่เรื่องนี้ฮะ หน้าปกดึงดูดสุดๆ ล่อผมสุดๆเลยนะ มากันอีกมุมหนึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นพวกโซนมังงะไทย อันนี้ค่ายพี่รักพิมพ์ของเรานั่นเองนะ ไม่น่าจะมีอะไร กลับมาดูโซนมังงะญี่ปุ่นกันต่อนะครับ มีเรื่องอะไรน่าสนใจที่หน้าปกเนี่ยจะสามารถดึงดูดผมได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอเวลาแบบส่องหาหน้าปกก่อน อันนี้เพลงรักมนุษย์ค้างคาวนะครับ ญี่ปุ่นมี 20 เล่มแล้ว ไปไกลมากเรื่องนี้ ไทยเราก็ตอนนี้ไม่รู้กี่เล่มแล้วนะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยผมไม่ได้ตามเลยนะครับ แต่ผมเนี่ยรู้มาว่าเรื่องนี้นี่แหละคือชนวนสงครามของงานหนังสือบางซื่อใช่ไหมทุกคน เรื่องนี้หน้าปกสวยนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะของค่ายเด็กเพจใช่ไหม นี่ทุกคนหน้าปกอันนี้น่าสนใจ ดูลายเส้นหน้าปกผมพอเดาได้เลยนะครับ อนาคตไม่พี่รักพิมพ์ก็นกย่างนี่แหละต้องได้ไปนะ คลิปมังงะ vlog แบบนี้เป็นยังไงกันบ้างทุกคน ถ้าชอบไม่ชอบยังไงสามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ ว่าคลิปแบบนี้เนี่ยสนุกหรือเปล่า หรืออยากให้ผมเนี่ยไปพาทัวร์ที่ไหนก็บอกได้เลยนะฮะ ถ้าผมทำได้เนี่ยเดี๋ยวจัดให้แน่นอน คลิปนี้ถ้าดูแล้วชอบใจโดนใจยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ใครอยากพูดคุยมังงะอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับผม โอเค คลิปนี้จะยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเดินทัวร์กันต่อ นี่ทุกคน love com god tier ของผมอีกเรื่องหนึ่งนิเซโค่ยนะครับ เรื่องนี้คือของดีจริงๆ ผมชอบมาก ซึ่งตัวเล่มนี้เนี่ยเป็นแบบหน้าปกพิเศษนะ พิมพ์รูปเล่มใหม่ บอกเลยว่าพิมพ์นี้ถ้ามี LC ไทยเมื่อไหร่ เอาตังค์ผมไปได้เลยนะ เก็บแน่นอนฮะเรื่องนี้เรื่องลูกรัก ส่วนอันนี้เป็นนิยายญี่ปุ่นนะครับ รูปเล่มเนี่ยเล็กมากเลยทุกคนแบบเล่มจิ๋วหลิวเลยนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าข้างในเป็นยังไงนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ มีแต่ตัวอักษรญี่ปุ่นนะ แล้วก็มีรูปบังหน้า เล่มนี้ก็ To Love Ru นะครับ เป็นแบบพิมพ์พิเศษเหมือนกัน ใครชอบ To Love Ru น่าจะอยากสะสมพิมพ์นี้นะ นี่ครับคุณอาเรียนิยายเล่ม8 ใครอยากเก็บรูปเล่มญี่ปุ่นจัดได้นะผมว่า ราคาเนี่ยถูกกว่าของไทยอีกทุกคน เก็บแบบสวยๆนะครับ แต่เสียอย่างเดียว อ่านไม่ออกนะ ส่วนหน้าปกเรื่องนี้ก็น่ารักเหมือนกัน อ๋อ Sword Art Online ภาคไหนเนี่ย ผมไม่ได้ตามเลยนะครับ ผมดูแค่2ภาคแรกเท่านั้น Wind Breaker ล่าสุดเล่ม 17 แล้วปกเท่อยู่นะ ผมจะบอกว่าตอนแรกเนี่ย ผมนึกว่าเล่มญี่ปุ่นจะแพงนะครับทุกคน แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย เล่มญี่ปุ่นถูกกว่าเล่มไทยอีกเอาดี พี่นกย่างตอนนี้นะครับ มังงะราคาเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 165 175 นะ เป็นอย่างต่ำ ถามว่าซื้อไหม ก็ซื้ออยู่ดีนะครับ แต่นานๆที มังงะคุณอาเรียเล่ม 4 ปกน่ารักเวอร์ทุกคนดู เฮ้ย ผมชอบปกเล่มนี้มากจริงๆนะ งานดีครับงานดี นี่เล่มนี้ก็งานดีทุกคน แต่เรื่องนี้เนี่ยผมยังไม่เคยอ่านนะ แล้วก็ยังไม่เคยดูเมะด้วย นี่ไงเรื่องนี้เลย ใช่เลย น่าจะของดีนะครับ เจ้าสาวผมเป็นนิโนะเล่มใหญ่มากนะฮะ ไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรนะ น่าจะเป็นพวกแบบรูป character หรือเปล่า มาต่อกันเล่มนี้ครับ หน้าปกสามสาวน่ารักโดนใจวัยรุ่น เรื่องนี้ที่นกย่างมี LC นี่หว่าใช่ไหม เป็นแบบนิยายนะครับ แต่ผมจำชื่อไทยไม่ได้ อันนี้นี่มีแบบมังงะด้วย แบบมังงะผมว่าก็ไม่พ้นนกย่างแน่นอนนะเรื่องนี้ เรื่องนี้ก็คืออีกหนึ่งเรื่องนะครับที่หน้าปกสวยดีนะ น่ารักน่ารัก โอเคครับทุกคน พาทัวร์ร้านมังงะในกรุงเทพก็จะเป็นประมาณนี้เลย ต้องบอกว่าผมเนี่ยมาเดินที่คิโนะเกือบชั่วโมงหนึ่งนะ แป๊บเดียวคือเวลาผ่านไปชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ เร็วมาก ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคลิปนี้จะกี่นาทีนะ ซึ่งคลิปจะยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ ผมเนี่ยได้สั่งของมาแล้ว แล้ววันนี้มันมาส่งพอดีนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยกลับบ้านไป unbox ของกันสักนิดนึงดีกว่า กลับมากับการรีวิวท้ายคลิปกันอีกเช่นเดิมครับทุกคน ครั้งนี้เนี่ยผมไม่ได้สั่งมังงะหรือหนังสือมานะ แต่ผมสั่งนี่มาครับผมนะ นี่เลย เป็นขาตั้งกล้องโทรศัพท์นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยที่ผมใช้อยู่นะครับ ผมซื้อมาตั้งแต่เปิดช่องก็เป็นปีแล้วนะ ตอนนั้นที่ผมซื้อเนี่ยโคตรถูกทุกคนประมาณ100กว่าบาทเองนะครับ ครั้งนี้ก็ได้เวลาแล้วที่ผมเนี่ยจะต้องเปลี่ยนขาตั้งกล้องสักทีนะครับ ซื้อมาในราคาที่สูงขึ้นมาอีกหน่อยนึงประมาณ400กว่าบาทนะ ก็เดี๋ยวเรามา unbox กันคร่าวๆนะครับนะ ชิวๆนี้ท้ายคลิป โอเค โอ้โห ให้อะไรมาด้วย นี่นะครับทุกคนก็ อะไรก็ไม่รู้นะครับมา เดี๋ยวขอแกะดูคร่าวๆก่อน ถือว่าแจ่มอยู่นะฮะ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าที่ผมใช้ตอนนี้อยู่เนี่ยสภาพมันเป็นไงนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะ แต่ว่าตอนนี้ผมขอมาแกะไอ้เจ้านี้ก่อน นี่ เฮ้ย ดูดีเลยทุกคนเนี่ยเป็นไง ถ้าใครกำลังหาขาตั้งกล้องโทรศัพท์อยู่ผมก็แนะนำเป็นเจ้าตัวนี้แหละนะ ลองไป search ในแอปส้มดูได้นะครับ เฟี้ยวจัดบอกเลย ถ่ายคลิปแบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะฮะ แต่ก่อนจบคลิปเดี๋ยวผมให้ดูสภาพขาตั้งกล้องที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก่อนนะ โอเค ไป นี่เลยครับทุกคนที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะ โอ้โห ดูสภาพมันนะครับ ดูดิมันแบบว่าดูง้องแงงนะ ก็ซื้อมา100กว่าบาทนะครับ นี่ดูอ่ะ ดูเปรียบเทียบกับราคา100กับ400นะ ดูความแตกต่างของวัสดุ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมจะใช้เจ้าตัวนี้แล้วนะ ก็ขอ RIP ด้วยนะครับ กับขาตั้งกล้องอันแรกของช่อง SayoManga หลังจากนี้น้องคนนี้ก็จะไปอยู่ในถังขยะนะ ลาก่อนเจ้าขาตั้งกล้องตัวแรกของช่อง เราจะไม่ลืมนาย